แม่ใช้เบดีน่าฆ่า หนอนฆ่าเพลี้ย ถูกใจแม่จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องบีมนะคะ โดยทุกฤดูการทำนานะคะ สิ่งที่ชาวนากลัวที่สุดนะคะ ไม่ใช่แค่ฝนนะคะ หรือว่าข้าวไม่งอกค่ะ แต่คือหนอนหรือว่าเพลี้ยนะคะ ที่จะคอยกัดกินต้นข้าวของเกษตรกรนะคะ แต่วันนี้ค่ะน้องบีมนะคะ มีตัวช่วยใหม่ ๆนะคะ ที่ใช้ง่ายและได้ผลดีกว่าเดิมนะคะเมดิน่านะคะ เม็ดทรายสูตรพิเศษนะคะ โดยเคลือบสารคาแถบไฮโดรคลอไรด์นะคะ บวกกับไอโซโพรคาร์บนะคะ รวม 2 พลังแรงนะคะ ออกฤทธิ์ในกลุ่ม 1A แล้วก็กลุ่ม 14 ค่ะ โดยมีฤทธิ์นะคะ ถูกตัวตายแล้วก็กินตายค่ะกำจัดได้ทั้งนะคะ หนอนห่อใบข้าวนะคะ หนอนกอ เพลี้ยไฟ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยกระจักกระจั่นนะคะ โดยตัวนี้ค่ะใช้ง่ายนะคะ โดยใช้แค่หว่านนะคะ โดยไม่ต้องผสม เราสามารถหว่านเหมือนปุ๋ยได้เลยนะคะ โดย 1 กระสอบค่ะ สามารถใช้ได้ 3-5 ไร่นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสารใหม่ของทางบริษัทนะคะ สามารถเป็นตัวเลือกดีๆนะคะ ที่เกษตรกรไม่อยากที่จะฉีดยานะคะ ก็สามารถใช้หว่านได้เลยนะคะ เกษตรกรท่านใดนะคะ มีปัญหาสอบถามนะคะ สามารถนะคะ สอบถามได้ที่กล่องข้อความด้านล่างนะคะ Esteem อินเตอร์เทรดคุณภาพคู่เกษตรกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
เอสทีมนั้นตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวน